กิตรู้ไหมว่าแบบว่าพี่เอกจะได้เห็นคลิปวันนี้ที่กิตสัมภาษณ์
เอาจริงปะเนี่ยพี่ตัดบางส่วนออกให้ด้วยไหมผมเขินอะ <laughs> ถ้าถามว่ารู้จักพี่เอกมานานหรือยังนี่ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กเลยครับผมตั้งแต่ตอนสมัยประถมเลยครับถ้าถ้าจำความได้ก็น่าจะประมาณตั้งแต่ป ห้า ป หก เลยครับผม
ปกติกิตดูคลิปพี่เอกบ่อยไหม
คลิปพี่เอกนี่ถ้าเป็นซีรีส์แบบว่าเกมแนว horror นี่ดูหมดเลยครับผม
ได้สมัครสมาชิกช่องพี่เอกไหม เป็นนกอ้วนเปล่า
ผมไม่ได้สมัครสมาชิกช่องพี่เอกครับเหตุผลแบบงงๆง่ายๆเลยครับผมผมกลัวพี่เขาอ่านชื่อผมแล้วผมเขิน
กิตจะได้เล่นเกมกับพี่เอกเนาะรู้สึกยังไงบ้างที่แบบพี่เอกเลือกเราว่าเขาอยากเล่นเกมกับเรา
รู้สึก เกร็งครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับผมแต่ quest อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากทำในชีวิตผมในสักครั้งหนึ่งเนี่ยคือการได้เล่นกับพี่เอก HEARTROCKER ก็หลายๆอย่างเลยครับผมเรื่องพลังบวกของพี่เอกไม่ว่าในการเป็นสตรีมเมอร์ที่ดี รวมถึงการวางตัวต่างๆในบทบาทสังคมหรือว่าหน้าสื่อหน้ากล้องอะไรเงี้ยครับผมถ้าเขาเจอเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ที่แบบไม่สู้ดีหรือว่าอาจจะดีอยู่แล้วเขามีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรเราก็แบบทำตามเขาแล้วก็เอาแนวทางเขามาปรับเปลี่ยนให้กับตัวเราเองครับผม
กิตรู้ไหมว่าแบบว่าพี่เอกจะได้เห็นคลิปวันนี้ที่กิตสัมภาษณ์
เอาจริงปะเนี่ยพี่ตัดบางส่วนออกให้ด้วยไหมผมเขินอะ
น้องกีดน้องกีดบอกให้ตัดบางช่วงบางตอนออกนี่ไม่ทันแล้วนะพี่ได้ฟังหมดแล้ว <laughs> ดีใจมากที่ได้เล่นด้วยกันหวังว่าจะได้เล่นกันอีกในโอกาสหน้านะแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามมาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะติดตามแบบห่างๆเนาะแบบไม่อยากให้รู้ตัวเออรู้หมดแล้วตอนนี้เอางี้ปะล่ะกิตมาสมัคร member พี่เดี๋ยวพี่สมัครคืนแลกกันโอเคปะไปดิวนี่ที่บ้านเลี้ยงปลาคาร์ฟเปล่าอ่ะเลี้ยงไหมเดี๋ยวซื้ออาหารปลาไปให้
ก็ดีใจครับผมที่พี่เขาชอบปลาคาร์ฟผมครับแล้วก็แหมทีมงานก็ไม่ตัดให้เลยนะ <laughs> อุตส่าห์บอกว่าให้ตัดให้หน่อย <laughs> หลังจากที่เล่นจบไปแล้วก็เรียกว่ามีแต่ความสุขครับผมแล้วก็หลังจากที่พี่เอกลง stream ปุ๊บเสร็จ เขาบอกให้ผมไปนอน ไม่ <laughs> ได้บอกเขาผมไปนอนเขาบอกว่าฝันดีครับหลังจากวันนั้นก็แบบเอ้ยถึงเวลาที่ผมจะต้องไปนอนแล้วมั้งแต่จริงๆวันนั้นคือแบบหลังลง stream ไม่ได้นอนนะมัวแต่ดูย้อนหลังตัวเองนี่แหละมัวแต่ฟังพี่เอกว่าแบบฝันดีครับฝันดีครับฝันดีครับในหัวผมนี่แบบมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะหนอนทองหนอนม่วงปลาคาร์ฟอะไรไม่รู้เต็มหัวเลยนอนไม่หลับเลยวันนั้นกว่าจะหลับก็แบบเช้าอะนั่งดู stream ตัวเองย้อนหลังเนี่ย ขอบคุณพี่เอกนะครับที่เป็นแนวทางหลายๆอย่างให้ผมรวมถึงเรื่องการวางตัว ในสังคมรวมถึงเรื่องการวางตัวในการเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีหรือว่าการวางตัวหลายๆอย่างผมก็ได้จากพี่เอกหมดเลยนะครับผมก็ขอบคุณพี่เอกนะครับที่เป็นแบบอย่างให้กับผม ขอบคุณจากใจจริงๆครับผม
กิตจะสมัครเป็นสมาชิกพี่เอกวันไหน
ก็น่าจะต้องเป็นวันที่ยี่สิบสี่เลยหรือเปล่าพี่ถ้ามาขนาดนี้แล้ว
พี่เอกพูดมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ ใช่ก็ เอางี้เลยไหมผมก็ขึ้น stream แล้วผมก็กดสมัครช่องพี่เอกวันนั้นเลย
โอเค